สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผม เสียงพูดผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะพอดีเป็นหวัดนะครับผมไม่สบายนะเสียงก็เลยเปลี่ยนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ก็ผมจะมาเล่นกิจกรรมใหม่กันนะผมก็ มีกิจกรรมใหม่ที่แบบ คนไม่ค่อยผ่านนะครับผม หรือว่ากิจกรรมนี้ผ่านยากกันเองนะ โอเคเข้ามาแล้วเมื่อกี้ผมเข้าเกมครั้งแรกนะมันได้โหลดนานไปหน่อยนะผม โอเคก็คือกิจนี้นั่นเองนะ กิจนี้ผมก็จบด่าน6ไปเรียบร้อยนะ นี่เห็นไหมจากคลิปที่แล้วนะคือผมจบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูใหม่เดี๋ยวกด reset เลยนะผมเริ่มแต่ด่าน1ใหม่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปด่าน1กันก่อนนะครับผม กิจกรรมก็ มีวิธีเล่นอยู่นะอันดับแรกให้เพื่อนๆสังเกตมุมซ้ายบนนะนี่จะมีคำว่าคูณ1เนี่ยก็คือไพ่ เขาเรียกว่าฮีโร่ที่ศัตรูมีนะก็คือมี1ตัวนะ แล้วก็มาดูฝั่งของเราอยู่ด้านขวาล่างนะมี3ตัวนะครับผม โอเคแล้วก็เพื่อนๆให้สังเกตตรงด้านซ้ายนะด้านซ้ายล่างนะจะมีหลอดสีส้ม2หลอดที่เป็นรูปข้างบนไฟสีฟ้า นั่นคือพลังแต้มนะผมเพื่อนๆก็มาดูการ์ดด้านล่างครับผมเห็นไหมการ์ดด้านล่างมันจะมีข้างบนอ่ะเป็นรูปไฟอ่ะแล้วก็เขียนว่าเลข1นั่นแหละครับผมก็คือการใช้พลังวิญญาณนะ แต่ถ้า บางใบมันก็จะเขียนว่า2เงี้ยนะครับผม วิธีเล่นกิจนี้นะมันก็คือให้เพื่อนๆวางตัวนี้ ตัวต่อสู้ขึ้นไปนะ ผมจะวางธรรมดาไปก่อนนะ skill พื้นสภาพยังไม่ต้องใช้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้ skill ของหอกทะลุยานนะ แล้วก็เอาหมีวัชระขึ้นนะผม มาครับผมหลังจากนั้นก็ใช้ ฟื้นคืนสภาพไปเลยนะ โอเค เพื่อนๆก็จะสังเกตว่า บนตัวการ์ดเนี่ยมันจะมีขอบสีแดงกับสีเขียวนะ ขอบสีแดงก็คือ damage นะครับผมหรือพลังโจมตีที่เขามีนะส่วนสีเขียวก็คือเลือดนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ของผมอ่ะตัวหอกทะลุยานอ่ะ damage 7นะครับผมนะส่วน HP เหลือ17นะ ตอนนี้ผมจะเอาธนูกระดูกขึ้นนะครับผม แล้วก็ผมจะใช้หมีวัชระเยอะหยันเพื่อให้ ฝั่งศัตรูตี turn มาใส่ของหมีวัชระเพิ่มขึ้นนะผมจะได้ไม่ตีโดน หอกทะลุยานผมจะใส่3 skill นะ ผมจะใส่ skill ดูดเลือดนะผม skill หมีวัชระเยอะหยันแล้วก็ธนูกระดูกนะผม ประมาณนี้นะผม ด่านหนึ่งไม่ต้องลงอะไรเยอะมากนะผมเพราะว่ามันง่ายนะครับผมเนี่ยชนะแล้วเห็นไหม ไม่ต้องลงอะไรเยอะนะครับผม ด่าน2นะผม ด่าน2ก็ตัวหมีลงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่กรอกลงประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเพิ่งเอา damage ลงนะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ หลังจากนั้นผมจะเอาธนูกระดูกลงนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้ ตัวนี้นะผมมีเยอะหยันนะลงนะครับผม ผมจะเอาหอกทะลุยานลงนะผมประมาณนี้ ผมจะทำ damage แล้วนะผมทีนี้ โอเคโดนธนูกระดูกไปตัวละ2 HP นะ ฝั่งผมก็โดนเหมือนกันนะผมเพราะว่าเขาเอาธนูกระดูกลงเหมือนกัน มาครับผมเลือดเหลือ3เนี่ยไม่เป็นไรมีวัชระนะผม skill นี้แล้วก็ผมจะเพิ่ม damage ไปนะผมเพื่อให้โจมตีแรงๆเลยนี่ เอา skill ที่เพิ่มโจมตีเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับผม มีวัชระตายไม่เป็นไรเพราะว่า HP เหลือ3ไม่เป็นไรนะเพราะว่าฝั่งเขาเหลือ2ตัวครับผม ฝั่งเขาในสต็อกไม่มีตัวเหลือแล้วนะครับผม ชนะแน่นอนนะผมเห็นไหม ประมาณนี้นะผม ด่าน3นะ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะผมให้เอาตัวหมีวัชระขึ้นไปก่อนนะแล้วก็ พยักนะผม2ตัวนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งเอา damage ลงนะ โอเคเขาได้ turn เยอะนะผมจะเอานางนายาบลงไปแล้วก็เอาหงไฟกันลงมาด้านขวานี้นะผม การวางตัว damage ในช่องนี้ก็สำคัญอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมจะใช้เป็นไส้กรอกลงมาเหมือนเดิมนะนี่มาตรงนี้นะผม หลังจากนั้นผมจะใช้ นี่นะผมธนูกระดูกนะเพื่อตัดHP นะผม แล้วผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม ที่เรียกว่านี่ผมจะใส่กับพยัคฆ์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค HP 8นะ HP 6มาครับผมเพิ่ม buff เข้าไป โดนไปคนละ2คนละ2ผมจะยังไม่เอา damage ลงนะเพราะว่าฝั่งศัตรูยังมีการ์ดอีกทั้ง3ใบแล้วที่ยังไม่ได้ลงนะผม โอเคเหลือ3แล้วทีนี้ผมจะเอาลงแล้วนะ ผมจะเพิ่มใส่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอาคุ้มครองกับมีวัชระเนาะ แล้วก็ใส่ตามรณะครับผมให้กับตัวกลางข้างบนนะหรือตัว นิวเกานั่นเองนะผม ประมาณนี้เราไม่ต้องใส่หมีเยอะอย่างนะเพราะว่าหมีวัชระผมมีแค่3 HP เองนะครับผม ผมใส่แค่ นางฟ้าคุ้มครองเข้าไปนะ โอเค2 3ได้3ตัวไหม ไม่ได้ผมได้2ตัว ฝั่งผมตาย3ไม่เป็นไรนะครับผมก็วาง skill ไปเหมือนเดิมนะ นางนาหยาบลงกับไส้กรอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม 3 กับ 5 ชนะสบายอยู่แล้วครับผม ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่า ฝั่งผมเนี่ย พลังโจมตี9เนี่ย2ตัวนะครับผมเนี่ยโดนติดคีคูณ2นะ โดนติดคีคูณ2โดนไปอีก turn หนึ่ง โอเคใส่พยัคฆ์คุ้มครองใส่นางฟ้าคุ้มครองกับไส้กรอกนะครับผม แล้วก็ใส่ฟื้นคืนสภาพให้กับหอกทะลุยานนะ ผมใส่ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องใส่ skill buff เยอะนะครับผม ยิ่งช่วงด่าน4ด่าน5ด่าน6นี้ไม่ต้องใส่ skill เยอะเนาะในแต่ละ turn นะครับผม เพราะว่ามันจะเปลืองนะ โอเคผมเหลือ2ตัวไม่เป็นไรนะครับผม โอกาสชนะเราสูงแล้วนะครับผม ใส่นางฟ้าคุ้มครองไปก็ได้นะครับผมหรือไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่า HP 15 อยู่ไม่เป็นไร บวกมาอีก4เป็น19นะ โอเคตอนนี้ผมจะใส่ได้นะใส่เข้าไปนะผม ประมาณนี้นะผม เขามีฟื้นคืนสภาพด้วย13 กับ 14 นะ มาไม่มี skill กันทั้งคู่นะครับผม กดเริ่มไปเลย ไม่มี skill กันทั้งคู่นะผมชนะแน่นอนนะผมนี่ไงเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ
มาครับผมด่าน4นะ ไป ด่าน4ด่าน4ก็เอาหมีชนะขึ้นบนนะครับผมแล้วก็ เอาหอกทะลุยานนะผม มาประมาณนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ใส่ skill ของแต่ละตัวครับผมนี่หมีชนะ โอเคประมาณนี้ โอเค ตัดได้เยอะนะผมตอนนี้นะ ถึงจะเสีย เขาเรียกว่าทีมฝั่งผมโดยมีชนะไปเยอะนะผมแต่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถือว่าคุ้มค่านะ ใส่โอ้ใส่ไม่ได้แล้ว2แต้มนะผมไม่เป็นไร แล้วผมจะใส่เป็นตามมรกราเนาะเหลือ2แต้มนะผม ให้กับ ตัวกลางน่าจะโดนฟื้นคืนสภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะใส่กับตัวซ้ายนะผม ประมาณนี้ วิธีการเล่นของกิจกรรมนี้ก็คือเราต้องดูการ์ดด้วยนะผมว่า มันจะเหมาะสมกับตัวไหนบ้างนะครับผมเวลาที่เราใส่เข้าไปนะ ตอนนี้ผมจะใส่หออัญมณีเข้ามา ก็จะรักษาหอทะลุยานขึ้นมาจาก4ก็บวก8เป็น12นะผมก็ถือว่ายังได้อยู่ เอาหงไฟกันลงมานะครับผม แล้วก็เอาพยัคฆ์ลงมาเลยนะครับผม คือตอนนี้ผมทุ่มสุดเลยนะผมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรยังไงดีก็คือแบบ ฝั่งเขาไม่มีการ์ดแล้วนะผมฝั่งผมก็ไม่มีการ์ดแล้วนะ ผมก็ทุ่มเลยนะผม ใส่ฟื้นคืนสภาพให้กับหอทะลุยานอีกนะผม เหลือ2แต้มนะกดเริ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่ม HP ครับผมนี่เป็น18นะ เป็น12นะครับผม นี่ก็บวกอีก4เป็น16นะหอกทะลุยานนะครับผม ตอนนี้ในทีมผม damage 10 1ตัว damage 11อีก1ตัวนะผม damage 5อีก1ตัวแล้วก็ damage 4อีก1ตัว ก็โอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับผม ผมจะใส่ผู้พลังแห่งพูดนะผมให้กับพยัคฆ์นะครับผม แล้วก็ใส่เกล็ดพิษเข้าไปนะครับผมให้กับ ตัวด้านขวานะครับผม เหลือ2แต้มนะผมจะใส่ฟื้นสภาพนะผมให้กับ หอกทะลุยานนะ โอเคประมาณนี้นะผม ก็เพื่อนๆก็จำ buff ที่ผมใส่ ก็ได้นะผมนี่ buff ของผมจะอยู่ฝ่ายแล้วเนาะในแต่ละ turn นะผม ตอนนี้เราเหลือ2ตัวนะฝั่งเขานะผม เรามี4 buff นะครับผมโอเคเราเอานางฟ้าคุ้มครองใส่กับหอกทะลุยาน เพราะตัวนี้น่าจะโดนแน่นอนนะผมเพราะว่าเลือดเหลือ3แล้วนะครับผม กับหงไฟกันเลือดเหลือ1ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม ใส่ตามมรณะเข้าไปให้กับตัวผมทองเลยฝั่งเขานะ นี่เพื่อนๆดูว่าในแต่ละ turn ผมใส่ buff อะไรบ้างก็ดูตรงที่คำว่าฝ่ายเรานะครับผม เขามีธนูกระดูกอ่ะ โอ้เขาเพิ่ม damage ด้วย ไม่เป็นไรอย่างนั้นเขาก็ขอตัด HP ไปนิดหน่อยนะ เหลือตัวเดียวแล้วนะผมจัดหนักเลยนะเกมตานี้นะผมจัดหนักเลยนะผม ผมใส่นางนาหยาบกับพยัคฆ์นะครับผมแล้วก็ใส่ skill ฟื้นคืนสภาพกับ หอทะลุยานนะแล้วก็ใส่ธนูกระดูกเข้าไปนะครับผม turn สุดท้ายนะ ก็แน่นอนว่าไม่น่าจะรอดนะครับผมฝั่งเขานะ ฝั่งเขาก็แบบ buff save ตัวเองเลยแหละนะครับผม turn สุดท้ายกดเลยนะผมมีฟื้นคืนสภาพก็ไม่รอดนะครับผม นั่นไงเรียบร้อยนะผมชนะนะครับผม มาด่าน5นะ ด่าน5ก็เหมือนเดิมเอา2ตัวแท้งขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งเขาจะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะแบบว่าพลังโจมตีเขาจะสูงขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมจะใส่ นางร้ายยาผมให้กับหมีวัชระนะครับผมแล้วก็ผมจะ skill เยอะหยันเข้าไป แล้วก็ผมจะใส่ไส้กรอกเข้าไปนะตานี้นะผม ประมาณนี้นะครับผม เพิ่ม buff เข้าไปเป็น buff โจมตีของไส้กรอกนะ โอเค นี่ใส่เยอะยันเข้าไปในหมีวัชระนะครับผม ผมจะใส่พลังแห่งพูดนะผมให้กับ ตัวนี้นะผมพยักนะแล้วก็ ใส่ฟื้นคืนสภาพนะผมให้ กับหมีวัชระนะครับผมประมาณนี้3 skill นะ พยักผมก็จะ damage 9นะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่รอใส่กับหอกทะลุยานนะผม คือผมกะว่าจะให้ตัวอื่นเนี่ยมัน damage สูงไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมต้องเอาหอกทะลุยานลงมาแล้วนะครับผมเพราะว่า มันไม่ไหวแล้วนะครับผมนะ โอเค ก็ยังไม่ต้องใส่ฟื้นคืนสภาพหนมใส่เกล็ดพิษเข้ามาหนม ให้กับ ตัวที่ขวาสุดนะ เพราะว่าถ้าใส่ตรงกลางนี้ก็ นางฟ้านะผมเขาจะใส่นางฟ้าคุ้มครองแน่นอนนะผมตัวกลางข้างล่างนะเพราะว่า HP เขาเหลือ1นะครับผม นั่นไงใส่จริงๆด้วย ก็โดนก็กันได้ turn นึงนั่นแหละครับผม ผมก็เกล็ดพิษเหมือนกันน่ะผมก็เกล็ดพิษเหมือนกันน่ะเอาดินี่ไง ผมก็เกล็ดพิษเหมือนกัน เขาเสียการ์ดหมดมือแล้วนะครับผม เพิ่ม damage เข้าไปเลยจัดหนักเลยนะผมตานี้นะผม นี่เพิ่มให้กับตัวเดียวเลยนะครับผม ตามรณะเข้าไป ตามรณะนี่ผมจะใส่กับตัวด้านซ้ายนะ ถ้าด้านขวานี่ผมว่าน่าจะโดน นางฟ้าคุ้มครองแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสนะแล้วก็ใส่หอยมณีเข้าไป แบบผมทุ่มหมดเลยนะเพราะว่าฝั่งตัวของเขาเนี่ย2ตัวเนี่ยเลือดเหลือน้อยมากนะผม นี่ทุ่มเลยครับผมเห็นไหมผมทุ่มสุดตัวนะ เพราะว่าเห็นไหม damage มันก็14ครับผมนี่มันจะใส่ skill อ๋อยามณีก็ไว้ช่วงท้ายๆแบบนี้เราในด่าน5นะมันจะได้เพิ่ม HP ของเราเยอะๆนะครับผม ใส่นางนายาให้กับไส้กรอกนะผมใส่นางฟ้าคุ้มครองนะผมให้กับหอยมณี อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมใส่3 buff นะ ไปกดไปกันเลยนะครับผม ผมใส่นางฟ้าคุ้มครองกับนางนาหยาบนะครับผม แล้วก็ใส่ skill ของหอยมณีรักษานะ เซตนี้ผมน่าจะว่าน่าจะ ตายสักหนึ่งตัวนะฝั่งเขานะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะ ว่าไง14 4ไม่ตายนะไม่เป็นไร อ่ะโอเค รอบนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะฝั่งเขานะ ใส่ฟื้นคืนสภาพลงให้กับหอกทะลุยานประมาณนี้นะครับผม ไปธนูกระดูกไปโอเคตัวหลักเขาโดนเหลือ2แล้วนะ ว่าไงครับผมจังหวะนี้ไม่รอดนะผมชนะนะครับผม ประมาณนี้ โอ้คลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะครับผมนะก็เพื่อนๆก็ ผมก็จะไม่ตัดข้ามนะในช่วงการเลือกการ์ดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ดูไปยาวๆแล้วแบบเพียวๆเลยนะเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับผมว่าแต่ละ turn ผมใช้การ์ดอะไรกันบ้างให้กับตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม
มาครับผมในด่านสุดท้ายนะด่านที่6นะครับผมไป พยักนะผมไปด้านซ้าย หอกทุกยานไว้ตรงกลางนะครับผม กดเริ่ม การวางการ์ดนี่ก็สำคัญนะครับผม ในการวางการ์ดนะ นี่วางไว้ด้านขวาแบบนี้นะผม คือการวางการ์ดในแต่ละช่องมันก็สำคัญมากนะผม ก็มองข้ามไม่ได้นะครับผม เพราะมันจะเลิกสุ่มตีแล้วนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆวางประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค เห็นไหม ถ้าวางแบบนี้ก็มันจะโดนแค่พวก ด้านหน้านะ ตรงกลางผมไม่ค่อยโดนเห็นไหม นี่ผมใส่หอกทุยานไว้ด้าน ขวาหลังเลยนะครับผม โอเค หนึ่ง ฝั่งเขานะ สอง โอเค รอดนะครับผม รอดหมดเลย เพิ่ม damage หน่อย คืนสภาพนะผม ให้กับหออัญมณีนะ นางฟ้าคุ้มครองนำให้กับพยัคฆ์หมดนะครับผม ฝั่งผมยังเหลือ5ตัวครบอยู่นะ มีวัชระไม่ค่อยโดนเลยนะผม โดนแต่ตัวอื่นนะ เพราะว่าผมยังไม่ใส่เยอะหยันนั่นเองนะครับผม ถ้าใส่เยอะหยันก็อาจจะโดนหนักอยู่ มาเกมนี้ผมจะใส่เยอะหยันเข้าไปนะ โอเค เยอะหยันให้กับหมีวัชระ เพราะว่าเลือดเหลือ27นะครับผม ทีนี้ก็กดกลับมานะผม ในเพิ่งทศะนะผม ให้กับตัวนี้นะผม แล้วก็จะใส่พลังสังหารเข้าไปอีก เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงทำอย่างนี้นะ ผมต้องการจะรีด damage ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพราะว่าเขาเล่น damage แล้วนะ รอบนี้นะผม ผมก็จะเล่น damage เหมือนกันนะ นี่เป็น15แล้วนะผม damage เขาเวลาเขาตีก็จะมาลงที่หมีวัชระนะครับผม ผมขอสัก2ตัว ถือว่าคุ้มมากเลยผม ถ้าเขาตาย2ตัวนะ เฮ้ยมีโอกาสอยู่นะเนี่ย เอ้ย2ตัวจริงด้วย โอ้โห ฝั่งผมก็เสีย1ตัว อุ้ย เดี๋ยวดิ ชนะนะครับผมเนี่ยตอนนี้ โอกาสชนะมี skill นรเทพปิดไป โดน3รุม1แน่โอ้3แต้มแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เอาดิ โดน3รุม1แน่ โอ้โห2เท่าไม่เป็นไร ฟื้นคืนชีพ เก็บพิษเข้าไป เอาไปหนักๆเลยเพื่อน โอเค เขามีหนังหนาหยาบกับโอ้โหนางฟ้าคุ้มครองเหรอเนี่ย คุ้มครองตัวเดียวเหรอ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  เอาดิชนะดิแบบนี้ โอ้ผมก็ชนะชิวๆเลยเด็แบบนี้นี่ครับผมด่าน6ผ่านง่ายไหม <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมก็ สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะก็ไปกอคลิปดูได้นะผมหยุด stop คลิปนั่นแหละครับผมเพื่อดูนะเวลาแต่ละ turn ผมใช้ item อะไรไปบ้างนะ ก็โอ้โหกิจกรรมนี้ก็ต้องบอกว่ายากมากนะผมกว่าผมจะจำสูตรได้นะบางทีผมก็ลืมสูตรนะเพราะว่าผมไม่ได้เขียนไว้นะผมจำเองนะครับผม เพราะว่าถ้าจะให้มาเขียนสูตรไปเนี่ยโอ้โหมันนานนะครับผมกิจกรรมนี้นะผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องจำเองนะ คือเวลาการจำของด่านนี้นะผมก็คือเพื่อนๆก็ต้องไปเล่นสัก 3-4 รอบนะไปเล่นในด่าน6นะถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านนะ ไปเล่นแล้วก็ไปจำนะผมว่าในแต่ละ turn เขาเนี่ยเขาออก skill อะไรมาบ้างนะผม คือเพื่อนๆจะเล่นไปกี่เกมก็ช่างอย่างเช่นเพื่อนๆเล่นด่าน6เงี้ยไม่ผ่านเงี้ยนะครับผมนะก็ มันก็ในแต่ละรอบต่อไปเงี้ยมันจะออก skill มาเหมือนกันหมดเลยนะอย่างเช่นตาแรกเพื่อนๆเล่นไปเงี้ยคือรอบแรกเขา ออก skill พวกธนูกระดูกอะไรเงี้ยนะผมคือเพื่อนๆเล่นไปแล้วปุ๊บไม่ผ่านทีนี้เพื่อนๆเขามาเล่นรอบ2ปุ๊บรอบแรกเขาก็ออก skill ธนูกระดูกมาเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้วิธีการเล่นแก้ก็คือเพื่อนๆก็ต้องหา item ที่มาแก้ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ หรือถ้าไม่เพื่อนๆก็ดูคลิปผมนะผมก็ วาง item ตามที่ผมวางให้ดูนะผมแบบนี้จะผ่านแน่นอนนะผม 100% นะ คือไอแบบที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยคือผมเล่นมา 3-4 รอบแล้วนะผมก็ผ่าน 100% นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะก็ มีใครผ่านกันหรือยังนะผมใครก็ยังไม่ผ่านก็ ทำตามที่ผมบอกได้นะครับผม ก็ไปลองทำก็ได้นะภารกิจนะผมได้ฉายานะสวยมากๆเลยนะผม หอกเลือดทะลวงวิญญาณนะ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม